ฮัลโหล สวัสดีค่ะ lifestyle by somsa จะมา เข้าชุดเดรสนี่นะคะ เห็นไหมคะ ชุดเดรสเนี่ยค่ะ ลักษณะสะโพกได้ ลักษณะสะโพกได้ เอวได้นะคะ มา โอ้ยเอวไม่ได้ค่ะ หน้าอกได้กับสะโพกได้นะคะ มาค่ะ somsa จะมีวิธี DIY อันนี้เป็นผ้ายืดนะคะ จะทำง่ายหน่อยนึงนะคะ มาค่ะ ว่า somsa ทำยังไงให้ลูกค้านะคะ อันนี้ somsa ขีดแล้วนะ อันนี้ somsa จะเข้าไอ้นี่ให้ลูกค้าค่ะ เข้าชุดเดรสเอวใหญ่ไปค่ะ เอวใหญ่ไปให้คุณน้องนะคะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย สวัสดีค่ะธิดาเดินดิน เอาไออันนี้เข้าให้สาวน้อยก่อน สาวน้อยเอวไม่กระชับ สาวน้อยเอวไม่กระชับก็เลยต้องทำให้น้องเขาหน่อยนึงโอ้ยสวัสดีจ้าเดินดิน เดี๋ยวดูนะ พี่จะทำอันนี้ให้สาวน้อยวัยรุ่น in trend กับชุดแสก ชุดแสกใส่ไม่ได้ว่างั้น ใส่ไม่ได้ นี่เห็นไหมฮะใส่ไม่ได้ ตึงอะไรนะเขาเรียกอ่ะ โอ้ยลูกค้ามา
สาวเล่าใจ
สวัสดีจ้า <laughs> 100จ้า โอนโอ้ยถนัดเลยงั้นน่ะนั่น เอาแบงค์ไหนก็ได้ลูก โอเค น้องพักอยู่ที่ไหนล่ะลูก น้องพักที่ไหน มา โอ้ ทรัพย์สมบูรณ์ บึ๊บนี่ <laughs> บึ๊บ เมื่อกี้ไอ้ บึ๊บ เข้าแล้วค่ะ บึ๊บ ขอบใจนะหนู ให้ลูกค้า โอนตังให้ค่าผ้า หลีกเลี่ยงการจับเงิน ได้ดีเลยนะคะ ใช้วิธีโอนตังค่ะ ไม่ค่อยไอ้นี่ ถ้าเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงการจับเงินนะคะ ให้ลูกค้าโอนตังทางแบงค์ให้ นะ อันนี้เอาแต่เอวเข้านะคะสะโพกนิดนึงนะสะโพกไม่ต้องนะคะนี่เห็นไหมคะเว้าอ่ะที่ช่างซ่าเว้าเนี่ยเห็นไหมคะ แล้วฝั่งนี้ <laughs> ยึบนี่ ยึบ อันนี้เน้นเอวนะคะ เอวไม่กระชับนะคะ สะโพกได้โอเค แต่ว่า เอวไม่กระชับให้น้องค่ะ พวกเด็กวัยรุ่นเอวคอดๆนะคะ เอวคอดๆต้อง เข้ากระชับให้น้องเขาโชว์เรือนร่าง หุ่นดีๆ เอว24สะโพก38อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วพอดีไป F ในไอ้นี่มา ไป F ในไออินเทอร์เน็ตมา ไปได้ไอ เอว40สะโพก38อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมาให้ช่างซ่า DIY กันยกใหญ่ เนี่ยค่ะ เอาเล่าค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าผ้ายืดไม่อะไรมากมายค่ะ ผ้ายืดอะ แต่ว่าถ้าผ้ากระชับตัวเนี่ย จะยากมาก เวลาเราเข้าเกินแล้วลูกค้าตึงอะค่ะสำคัญมาก แต่ผ้ายืดเรากระชับได้ เพราะว่ามันยืดหยุ่นได้ไงคะ เรารัดรูปเราก็ไม่ ลูกค้าก็ชอบใจ แต่ถ้าสมมุติว่า เป็นผ้าที่แบบ ผ้าเนื้อเต็มอะค่ะ เวลาเราไปกระชับมากๆเข้าแล้วใส่แล้วไม่สบายตัวน่ะ นั่นคือไม่ผ่านงานของช่าง DIY นะคะ ต้องรู้จักคิดเผื่อว่า เราจะเข้าเท่าไหร่ออกเท่าไหร่ให้เขาใส่สบายอะไรเงี้ยต้องมี ความ คิดออกไปตรงนั้นด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เราจะย้ำตะเข็บอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ทำคร่าวๆให้ดู อันนี้จะแหลมๆมาที่สะโพกนะคะ อันนี้เว้าเอว เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ตัดทิ้ง เนี่ยค่ะ ตัดออกเสร็จแล้วก็ไปเว้านะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เนี่ยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะ นี่คือแผลที่เราไปโพ้งริมเมื่อกี้นี้นะคะ ที่ช่างซ่าตัด เนี่ยข้างในจะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็กลับออกมา นี่ก็จะเป็นชุดเดรสของน้องเข้ารูปเลยค่ะ เห็นไหม สะโพกใหญ่ สะโพกใหญ่เอวคอดนะคะ สะโพกใหญ่เอวคอดนะคะ หน้าอกได้ สะโพกปล่อย เนี่ยค่ะ เรียบร้อย นี่คือ DIY สไตล์ผ้ายืดนะคะ ของสาวสะโพกใหญ่ เอวเล็กค่ะ สไตล์เนี้ยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นผ้ายืด การที่ DIY ผ้ายืดจะไม่คิดหน้าคิดหลังค่ะ เพราะว่ารัดรูปลูกค้าชอบ เพราะว่า ใส่แล้วไม่อึดอัด แต่ถ้าเรา DIY ผ้าที่เนื้อเต็มหรือเนื้อติดอะ สมมุติว่าอก 38 ต้องให้เหลือ 41 42 นะคะ เราจะกระชับไม่ได้ เพราะว่าเวลาใส่แล้วจะไม่มีที่อากาศหายใจค่ะ แต่ถ้าผ้ายืด 38 ถ้าอกเขา 38 ก็ใส่ 39 หรือ 38 เลยก็ได้ค่ะ อันนี้คือใส่สบาย อันนี้แนะนำเทคนิคนะคะ ก็ติดไปแทบทุกคลิปนั่นแหละค่ะ เรื่อง เผื่อเนื้อผ้าสำหรับผ้าเนื้อตายกับผ้ายืดมันจะต่างกันค่ะ เทคนิคนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip ไอเดียวันเจิดเกิดขึ้นทุกวันช่างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ